กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของจับตาประเทศไทยนะคะท่านผู้ชมหลายท่านถามเข้ามานะคะว่าเอ๊ะคดีคุณแตงโมเนี่ยช่วงหลังมันเงียบๆไปไหมพี่สำราญ
มันก็เงียบไปหน่อยแต่ว่ามันเพราะมีคดีอื่นไง เพราะมีเรื่องราวแล้วก็เรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะคือถ้าเราจำกันได้นะเนื้อใหญ่ใจความเดือนมกราคม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
DSI ก็ตั้งกรรมการตั้งทีมอะ
ค่ะ
ทีมสอบทีมอะไรเขาเรียก
เป็นทีมที่ไปสอบว่ากระบวนการดำเนินคดีที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือคนบนเรือหรือไม่
เออ ใช่ มีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาหรือไม่เขาใช้ศัพท์ทางการนะเป็นอย่างนี้ทีนี้นี่เขาบอกจะขอเวลา6
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดือน ตอนนี้ก็ยังไม่ครบ6
อืม
เดือนนะแต่ว่าไปแล้ว
อ่ะยังไม่ครบ
แต่ว่านั่นแหละระหว่างทางก็มีข่าวว่า ระวังนะเดี๋ยวก็จะฟื้นเป็นคดีพิเศษขึ้นมาได้นะแต่บางคนบอกไปรื้อฟื้นคดีไม่ได้แต่จะเป็นคดีพิเศษ
ค่ะ
ใหม่นี่ได้
ค่ะ
เป็นคดีพิเศษขึ้นมาต่างหาก
และรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของบ้านพระอาทิตย์เนาะ ที่หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแผ่วหรือเปล่า
รวมทั้งบ้านพระอาทิตย์ ใช่ใช่ทีนี้มันมีเพจ บางเพจนะผมไปฟังดูเมื่อวันสองวันเนี่ยนะ
ในโซเชียลเหรอคะ
เขาก็นั่นแหละสัมภาษณ์คุณแซน
อ๋อ
ก็จัดเต็มเลยเต็มคาราเบล
ค่ะ เต็มคาราเบลเลยเนี่ยค่ะบางช่วงบางตอนก็มีทั้งการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเหมือนตอนนี้เนี่ยทีมพี่อัดก็ดีทีมบ้านพระอาทิตย์จะแผ่วๆแล้วนะ
เออ
เอ๊ะจะ
นะ ไหนหลักฐานเด็ดอยู่ไหน
ใช่
เด็ดหัวตัวเองหรือเปล่า
เออ
นะ รู้สึกว่าจะมีทนายเดชาก็ผสมโรงอยู่ด้วยห่างๆนะแต่ไม่เกี่ยวกับเพจนี้นะ
ค่ะ
คล้ายๆว่า ไม่มีอะไรหรอก23 พฤษภาคมนี่คดีออกมานี่คอยดูไม่มีอะไรในกอไผ่
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ความเงียบนี้ก็ทำให้ทีมงานเราก็พยายามติดต่อท่านอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์
อืม ค่ะ
ซึ่งงานเยอะมากอาจารย์ตอนนี้นะ
ค่ะ
ก็หลายคดีอยู่ในมือนะฮะแต่ว่าก็จะ อยากให้อาจารย์ได้มารวบ นะ ได้มารวบ
อืม ค่ะ
ว่าคดีไปถึงไหนอย่างไร
ค่ะ
นี่นะ
เพราะว่าณตอนนี้ตัวของคุณแซนเองในช่วงหลังเธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์ไงแล้วก็คนอาจจะมองว่าเอ๊ะ แหมเฟี้ยจังเลยใช่ไหมคะ
เอาละครับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะครับมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านคณบดีสถาบันแพทย์ แผนบูรณาการของม.รังสิตนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ ตอนนี้ผมเป็นคณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกของม.รังสิตนะครับ
ค่ะ
ย้ายครับเลยแจ้งให้ทราบก่อนนะครับเชิญ
อ๋อขอบคุณ
อ๋อครับ
เลยครับ
ค่ะ
ครับ
พี่สำราญครับทั้งสองท่านครับเชิญครับ
อาจารย์ผมตั้งคำถามอันเดียวเลยมีเวลาแค่6 นาที ที่เนี่ยตอนนี้ก็โดนทั้งทนายเดชาคุณแซนก็มาเยาะเย้ยถากถางว่าหลักฐานเด็ดก็ไม่มีแผ่วแล้วบ้านพระอาทิตย์นะคุณอัดก็แผ่วแล้วไม่มีอะไรเลยคดีพิเศษก็ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งอาจารย์รวบตึงเลยตอบคำถามนี้ครับ
ครับ โดยสรุปเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ดำเนินคดีความกับคนบนเรือเพราะเรารู้ขั้นตอน
ครับ
นะครับว่าขั้นตอนเราจะอ้อมไปยังข้าราชการก่อนที่ มีการกระทำความผิดนะครับในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบกับคนบนเรือหรือไม่
ครับ
ประเด็นนี้ประเด็นเดียวนะครับแต่ทีนี้ <coughs> หลักฐานทั้งหมดนะเวลาตอนนี้ผมเชื่อว่าทางDSIเนี่ยรวบรวมเอาไว้ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับ แต่เขายังขาดอีกหนึ่งประการที่ตำรวจไม่ให้ความร่วมมือกับพวกเขาเลยคือไม่มาให้การนะครับ และคดีจะสมบูรณ์ได้เขาจะไม่ทำตอนนี้หรอกครับ เขาจะทำก็ต่อเมื่อเห็นคำพิพากษาในวันที่3พฤษภาคมแล้ว
23 ใช่ไหมอืม
ว่าใคร เนี่ยใช่ครับ23พฤษภาคมว่าใครไปให้การบันทึกและยื่นหลักฐานยืนยันอย่างไรและพูดไว้อย่างไร
อืม
<coughs> เมื่อเขาทราบทั้งหมดนะครับ การดำเนินคดีความที่เน้นตัวบุคคลมันก็จะชัดเจนขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เขาดูเงียบๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาอยู่เฉยๆนะครับ
อืม
เขายังคงสืบพยานอยู่แล้วก็ยังดำเนินการอยู่เพียงแต่ความสมบูรณ์จะยังไม่เสร็จสิ้นถ้ายังไม่มีคำพิพากษาวันที่23พฤษภาคม และประการที่ถัดไปก็คือว่าตัว
อืม
ตำแหน่งที่ คุณแตงโมนะครับอ้างว่าตกน้ำก็ดีหรือจุดที่พบเจอศพก็ดีเนี่ย ก็จะมีการทบทวนอีกครั้งหลังจากได้มีการสืบพยานไปพอสมควรแล้วนะครับผู้เกี่ยวข้อง แล้วก็จะไปลงรายละเอียดจากจุดนั้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากรวบรวมได้มากขึ้นเมื่อ3ปีเทียบกับ3ปีก่อนนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหลายคนที่บอกว่าเงียบเนี่ยเป็นเพราะว่าเขารออยู่แล้วครับ
ค่ะ
อืม
รอวันที่3พฤษภาคมแล้วก็ดำเนินคดีความต่อจากนั้นต่อครับ
แปลว่าอาจารย์ปานเทพก็น่าจะมั่นใจพอสมควรว่า
อืม
คำวินิจฉัยในวันที่ 3 พฤษภาคมเนี่ยน่าจะเป็นสารตั้งต้น
23
23 พฤษภาคมครับ
23น่าจะเป็นสารตั้งต้นที่นำไปสู่การรื้อคดีขึ้นมาได้เหรอคะ
เอาอย่างนี้ครับผมว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญของคดีนี้ในสิ่งที่ชัดที่สุด นะครับที่เห็นแล้วก็พิสูจน์ได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเวลา 22:11 น.ใต้สะพานสังฮีมีคุณแตงโมอยู่หรือไม่
อืม
จากภาพถ่ายใต้สะพานสังฮีเลยผมคิดว่าตรงนี้
อืม
DSI มีครบแล้วคือข้อที่1นะครับ
ค่ะ
ครับ
ข้อที่2เนี่ยรูปเวลา 21:56 น.ซึ่งเป็นรูปเดียวที่มีคุณแตงโมคู่คุณกับคุณกติก
ค่ะ
นะครับหลังเวลาประมาณ 2 ทุ่มเศษๆนี่นะครับ
ค่ะ
2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณเนี่ยรูปนี้เป็นเพียงแค่รูปเดียวและมีข้อสงสัยมากที่สุด
อือฮึ
แต่เราจะพิสูจน์ได้ก็ต่อเมื่อได้รูปที่ใกล้เคียงกับต้นฉบับที่สุดหรือถูกดึงมาอย่างจากไฟล์ต้นฉบับเท่านั้น
อือฮึ
ซึ่งปรากฏว่าคุณโบทีเคได้มอบให้ DSI แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เล่าให้ฟังถึงกระบวนการ นี้ทั้งหมดแล้วทำให้ได้ไฟล์ที่โพสต์ครั้งแรกออกก่อนออกรายการโหนกระแสด้วย ซึ่งภาพนี้เนี่ยพิสูจน์ได้ไม่ยากหรอกครับว่าความจริงเป็นยังไง
ค่ะ
เมื่อความจริงเป็นยังไงมันก็จะทำให้องค์ประกอบที่เขารออยู่ก็คือส่วนข้าราชการที่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวเนื่องกับคนบนเรือแค่ไหนก็ดำเนินการหลังจากนั้นครับ ดูอย่างคดีทนายตั้มสิครับนับภาษาอะไรกับสิ่งที่เราจะไปเชื่อทนายอย่างเช่นคุณทนายเดชา คุณนายเดชาพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าคดีหมดอายุความทนายตั้มไม่มีทางถูกอัยการสั่งฟ้องยังไงก็ไม่ติดคุกมันผิดทั้งหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วคำพูดของคนใดคนหนึ่งมันก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมดก็ได้นะครับก็ไม่ได้แปลว่าการวิเคราะห์ของทนายจะทำให้คดีมันเปลี่ยนแปลงได้ครับ
อืม
ดังนั้นนี่ก็ถ้าคดีพิเศษจะเกิดขึ้นคือคดีพิเศษคล้ายๆไปเอาความผิดคล้ายๆ157ประมาณนั้นใช่ไหมอาจารย์
ก็ผมคิดว่าอาจจะมีหลายส่วนครับ
อืม
ส่วนที่คุณอัจฉริยะไปดำเนินการเองเขาไปฟ้องที่สภ.นนทบุรี
อืม
นะครับในเรื่องของมีการใช้เอกสารเท็จ มีการตัดต่อแล้วก็มีข้อมูลที่นำเข้าสู่กระบวนการในการพิจารณา
ฮะ
ในชั้นพนักงานสอบสวนและในชั้นศาลนะครับเขาร้องไปแล้วเพื่อเอาผิด โดยเฉพาะคุณอัจฉริยะเนี่ยเอาผิดกับคุณกระติกและคุณแซนโดยตรงนะครับ
อืม
แต่ส่วนคดีเจ้าหน้าที่จะละเว้นไหมก็คอยดูกันต่อไปครับเพราะว่าหลังจากนี้ผมเชื่อว่าทางดีเอสไอไม่ได้นิ่งเฉยครับแล้วก็ยังเดินหน้าอยู่ครับ
ค่ะ อาจารย์คะเห็นว่า
จะเป็นคดีพิเศษใช่ไหมอาจารย์นิดเดียวจะเป็นใช่ไหม
ผมเชื่อว่าเป็นคดีพิเศษครับในท้ายที่สุดครับ
น่า ในท้ายที่สุด
เห็นคุณแซนบอกว่าเห็นเงียบๆแต่ว่าฟ้องเพียบคือฟ้องทีมรื้อเหรอคะอันนี้อาจารย์พอจะมีรายละเอียด
เขาบอกคนบนเรือจะฟ้องทีมหรือ
ผมก็ไม่มีปัญหาเลยครับใครจะฟ้องก็อยู่ที่ว่าพยานหลักฐานนะครับทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะกล่าวอ้างอะไรได้ทั้งนั้นแต่ว่าความจริงมันเป็นอย่างไรก็สามารถพิสูจน์ได้ทั้งนั้นนะครับ
ทำไมดู คุณแซนเขาคึกคักเหลือเกินอาจารย์
ผมเฉยๆอะครับเพราะว่า เขาจะให้เขาตอบยังไงครับใช้เขาตอบว่าโอ๊ยภาพตัดต่อแน่นอนทุกอย่างมันเกิดขึ้นผมว่าก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เขาจะพูดอย่างนั้นนะครับ ผมรู้สึกเฉยๆครับเพราะว่า
แต่คุณแซนยืนยันว่าเป็นภาพตัดต่อ
เรื่องเทคนิคทั้งหมดเนี่ยมันพิสูจน์ได้ครับมันไม่จำเป็นต้องอาศัยคำอธิบายจากปากคนซึ่งสามารถเปลี่ยนแปรเปลี่ยนไปได้ตามสถานการณ์ตามเวลานะครับหรือตามความเชื่อเพื่อกลบเกลื่อนตัวเองหรือจะเชื่อด้วยบริสุทธิ์ใจก็สุดแท้แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นครับ
เอาเป็นว่า 23 พฤษภาคมหลังคดีตัดสินแล้วเนี่ยนะก็จะมีข้อมูลหลักฐานเป็นส่วนประกอบเติมเต็มให้กับคดีของคุณแตงโม
ถูกต้องครับถ้าไม่รอวันที่3คดีจะไม่สมบูรณ์ครับผมยืนยันได้ครับ
ไม่สมบูรณ์
อ่ะโอเค
ครับ
เอาละครับ
งั้นเดี๋ยวรอกันก่อนนะคะ
ขอบพระคุณอาจารย์ปานเทพที่ให้เวลานะครับ
ได้ครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแซนเนี่ยแกดูจะมั่นใจว่าไอ้ภาพที่อ้างว่าเป็นหลักฐานใหม่เนี่ยก็ถ่ายเองกับมือ
ก็
ตัดต่อ
เอานะอาจารย์ปานเทพก็บอกมีอยู่2จุดเมื่อกี้นะดีไซน์เขาทำการบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ดูจากไอ้รองยักษ์ที่เขาเรียกพันตรีณัฐพลนะ
ค่ะ
ท่านก็มั่นใจนะ
อืม
ไอ้เรื่องวันวอเวลานอ
อือฮึ
นะ แต่ว่านั่นแหละครับรอดูหลักกิโลเมตรสำคัญ 23 พฤษภาคมเดือนหน้าแล้ว
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันหลังจากนั้นแล้วกันนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการจับตาประเทศไทยแล้วนะคะมิวและพี่สำราญลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโด ห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัว แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขก มีห้องครัวไว้ปรุงอาหาร จอดรถในบ้านได้1คันนะครับ บ้านหลังใหญ่ 17 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 100 ตารางเมตรนะครับ ราคา 2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเอง ราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือ ยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้ รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ 0813351011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ ราคา2ล้าน8ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริง ๆ